โอ๊ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
นาย นายเหนือ
คุณ
ฉันขอโทษฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็เพิ่งตีผมเมื่อกี้ไงทำไมลืมง่ายจัง
ฉันอุทานไม่ได้ลืม เอาอีกสักที
จะตีหัวผมในบ้านผมเนี่ยนะ
ใครจะไปรู้เล่าฉันก็คิดว่าเป็นโจร
คุณเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ย
พอดีฉันผ่านไปแถวร้านนายอ่ะก็เลยแวะเข้าไปดู แต่พอเข้าไปนะก็เห็นร้านนายถูกรื้อเกลื่อนไปหมดเลย แล้วยิ่งนายเข้าไปอีกฉันก็ตกใจไงคิดว่าเป็นโจรก็เลยฟาดเขาให้
ผมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าคุณบังเอิญจะไปหาผม
ก็ได้ ฉันตั้งใจไปหานาย คือว่าฉันมีเรื่องที่ไม่สบายใจ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่มีคนแฮกเข้าระบบความปลอดภัยของบริษัทฉันนั่นแหละ ฉันแปลกใจว่าทำไมพี่ธนินไม่แจ้งตำรวจ
แล้วคุณไปไหนต่อ
ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ฉันว่างๆทำไมจะชวนฉันไปไหนเหรอ
เปล่า ผมมีนัดแล้ว
เดาว่าคงนัดกับผู้หญิงนั่นแหละ
คุณนี่มั่วเก่งนะ ไปก่อนนะแล้วเจอกัน
เอ้า นาย ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ ในเหนือนะในเหนือพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย นัดใครไว้อะ ตามไปดูดีกว่า
BUGABOOINTER